ไปดูเรื่องของการเตือนอันนี้เตือนได้ทุกคนจริงๆนะครับเรื่องของการรับประทานอาหารกินเร็วกินแล้วไม่ค่อยเคี้ยว
ค่ะ อืม ค่ะ
อืม
มันอาจจะมีเศษอาหารไปติดที่หลอดลมได้ไปติดหลอดลมปุ๊บคราวนี้จะหายใจไม่ออก
อืม ค่ะ
ไปดูเหตุการณ์หญิงสูงวัยรายหนึ่งครับวัย 62 ปีกินข้าวเหนียวไก่นี่แหละครับที่จังหวัดนครศรีธรรมราชปรากฏไปติดหลอดลมครับโชคดีที่มีญาติมิตรอยู่ข้างๆนะครับพยายามช่วยเหลือกันบอกให้ดื่มน้ำคายออกมาได้บางส่วนแต่บางส่วนก็ยังติดหลอดลมอยู่แล้ววันนี้จะมาเตือนภัยกันนะครับว่าวิธีการที่เราทำให้เรารอดจากสถานการณ์นี้ไม่ถึงขั้นเสียชีวิตเนี่ยเป็นยังไงครับ เจ้าหน้าที่หน่วยกู้ภัยเร่งนำตัวคุณอาลัยวัย 62 ปีครับไปโรงพยาบาลทุ่งใหญ่เพื่อให้แพทย์ทำการช่วยเหลือนะครับหลังจากมีอาการหายใจติดขัดไม่สะดวกแล้วครับเนื่องจากที่ลำคอเนี่ยมีข้าวเหนียวและไก่ทอดอุดหลอดลมอยู่บางส่วนครับคุณผู้ชมครับ ญาติให้ข้อมูลนี้ครับว่าก่อนเกิดเหตุเนี่ยคุณอาลัยได้ซื้อข้าวเหนียวไก่ทอดมากินเป็นมื้อค่ำขอไปมื้อเช้าครับมื้อเช้าแต่คาดว่าด้วยความหิวเลยรับประทานด้วยความรวดเร็วนะครับอาจจะเคี้ยวไม่ละเอียดแล้วจากนั้นก็กลืนเลย
ค่ะ
ด้วยความหิวนะครับปรากฏว่ามันไปติดหลอดลมครับเพราะว่ามีอาการหายใจติดขัดข้าวเหนียวไก่ทอดเนี่ยเขาบอกว่าส่วนใหญ่เนี่ยไปติดตรงนั้นพอไปติดที่หลอดลมญาติก็ทำอะไรก็ไม่ถูกเลยครับบอกดื่มน้ำดื่มน้ำ
อืม
ปรากฏน้ำเนี่ยมันช่วยเซาะให้ข้าวเหนียวไก่ทอดหลุดออกมาบางส่วน
อืม
ก็เลยทำให้หายใจพอได้แต่ก็ยังติดขัดอยู่ครับเพราะว่ายังมีอีกบางส่วนเนี่ยที่ไปติดค้างอยู่นะครับก็เลยรีบแจ้งอาสากู้ภัยเข้ามาช่วยเหลือตอนนี้ถึงโรงพยาบาลแล้วก็อาการปลอดภัยเรียบร้อยนะครับ
ครับ
คราวนี้มาดูเตือนการเตือนกันดีกว่าครับคุณผู้ชมครับกรมอนามัยกระทรวงสาธารณสุขเขาแนะนำวิธีการป้องกัน หรือการที่เรากินแล้วมันติดหลอดลมเนี่ยจะทำอย่างไร
ค่ะ
เริ่มจากการบอกว่าเวลานั่งทานครับควรนั่งทานตรงๆไม่เอียงซ้ายไม่เอียงขวาไม่นอนราบ
อืม หลังตรง
อืม
ทานก็คือนั่งทานจริงๆนะครับ
ค่ะ
แล้วทานช้าๆเคี้ยวละเอียดอันนี้น่าจะเป็นเรื่องปกติที่ทุกท่านน่าจะทราบกันดีอยู่แล้วแต่บางทีเร่งรีบครับ
อืม
บอกว่าเวลาเร่งรีบเนี่ยไม่ควรทานหรือว่าเวลาเหนื่อยจัดๆเนี่ยไม่ควรทาน
ครับ
ควรจะพักก่อน ให้หายใจหายคอสะดวกก่อนประมาณ30 นาทีแล้วค่อยทานอาหาร ส่วนการทานก็แบ่งเป็นชิ้นเล็กๆนะครับพอดีคำ ลดสิ่งรบกวนขณะการทานครับไม่ว่าจะเป็นการพูดการคุยการเดิน แล้วให้ทานทีละคำนะครับเพราะอาหารในหนึ่งคำของคนไทยเนี่ยจะมีเนื้อหลากหลายชนิดด้วยกัน แล้วมันจะทำให้สำลักและติดคอได้ง่ายครับรวมถึงไม่ทานอาหารที่แห้งจนเกินไปสำคัญครับเวลาทานเสร็จแล้วยังไม่ควรนอนทันทีนะครับ ระหว่างทานอาหารถ้าไม่ให้สำลักไม่ให้ติดคอ ก็ต้องทำแบบนี้แต่ถ้ามันเกิดไปติดคอขึ้นมาแล้วจะทำอย่างไรมีครับขั้นแรกเลยนะครับถ้าติดคอขึ้นมาแล้วเอาคนข้างๆนะครับช่วยกันทุบหลัง
ค่ะ
บริเวณที่อยู่ระหว่างไหล่ทั้งสองข้างเนี่ยตรงกลางหลังเนี่ยทุบเข้าไป5 ครั้งแรงพอประมาณไม่ใช่ทุบเบาๆไม่ต้องห่วงเจ็บครับทุบไปก่อนอัน
ค่ะ
อืม
นี้ถ้ามันติดหลอดลมมันอาจจะไปถึงขั้นเสียชีวิตได้ทุบแรงหน่อยตึงตึงตึงแบบนี้
อืม
นะครับพอทุบแรงหน่อย กะว่าเศษอาหารจะหลุดออกมาได้นะครับอันนี้เป็นเบื้องต้นแต่ถ้าทุบแล้วแรงแล้ว เศษอาหารไม่หลุดคราวนี้เขาให้คนที่อยู่ในเหตุการณ์นะครับเข้าด้านหลังของผู้ที่สำลักอาหารหรือว่าอาหารติดหลอดลมเนี่ยหายใจไม่ออกเข้าด้านหลังแล้วก็เอามือคล้องจากด้านหลังนะครับใต้รักแร้เนี่ยนะครับแล้วก็คล้องมาด้านหน้ามากดที่บริเวณหน้าอกครับ
ค่ะ
ตรงลิ้นปี่ฮะง่ายๆเลยลิ้นปี่ใต้
ลิ้นปี่
กระบังลมนิดนึงนะกดลงไปกระแทกแรงๆครับแล้วก็ยกตัวของคนที่สำลักอาหารขึ้นสูงหน่อย
ค่ะ อืม
กดและยกกดและยกแบบนี้ครับมันจะไปดันทำให้เกิดอาการสำรอกอาหารออกมาได้
ค่ะ
และนั่นจะทำให้ผู้ป่วยนั้นสำลักอาหารออกมาแล้วก็ปลอดภัยได้นะครับ
อืม
สมมุติถ้าไม่มีคนที่อยู่ในเหตุการณ์
ค่ะ
มีเวลาอยู่ 3-5 นาทีจังหวะตรงนี้เท่านั้นนะครับไม่งั้นหลังจากนี้ไปอาจจะติดขัดหายใจไม่ออกแล้วก็ไปถึงขั้นเสียชีวิตได้เขาบอกว่าถ้าอยู่คนเดียวทำอย่างไรก็เอาตรงลิ้นปี่เนี่ยนะครับเอาตรงใต้กระบังลมของเราเนี่ย
อืม ค่ะ ค่ะ อืมใต้ราวนม
พาดไปที่เก้าอี้
อืม
พาดเก้าอี้แบบนี้พนักเก้าอี้อย่างนี้ฮะพาดลงไปแล้วก็กระแทกตัวลงไปเพื่อให้มันไปกดลิ้นปี่แทนที่คนจะหิ้วเราก็กดเราก็แค่กระแทกตัวเองลงไปที่พนักเก้าอี้ก็จะสามารถช่วยเหลือตัวเองได้เช่นเดียวกันนะครับ
ค่ะ อืม ค่ะ อืม ค่ะ อืมก็เป็นวิธีช่วยเหลือตัวเองนะคะหลังจากที่ถ้ามีอาหารเนี่ยเข้าไปติดตรงหลอดลมอันตรายเหมือนกันนะคะเพราะฉะนั้นก็ต้องระมัดระวังนะตอนทานอาหารค่ะ
ครับ ก็คุณเอกอย่านอนกินนะ
ไม่มี
ต้องนั่งตัวตรงๆอย่างนี้
ทำไมแซวแบบนี้ล่ะ
ครับ
โอเคค่ะต้องนั่งหลังตรงนะคะ